สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับวิชาวิทยาศาสตร์เรื่องมลพิษทางอากาศและผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต ปัญหามลพิษทางอากาศเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ หรือเกิดจากกิจกรรมที่มนุษย์กระทำเช่น 1. นะครับ เมื่อภูเขาไฟเกิดการระเบิดจะเกิดควันเถ้าถ่าน และแก๊สต่างๆ เช่น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับ ซึ่งออกมาเป็นจำนวนมากและกระจายไปทั่วชั้นบรรยากาศของโลก 2. โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควันพิษออกมาสู่ชั้นบรรยากาศทำให้เกิดฝนกรด เมื่อฝนกรดตกลงสู่พื้นดิน จะส่งผลกระทบต่อสัตว์มนุษย์พืช เช่นทำให้ใบพืชเสียหาย หรือว่าในคนที่มีอาการแพ้รุนแรงอาจจะเป็นผื่นเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นตามตัวได้ ข้อ 3 นะครับ การเผาไหม้เชื้อเพลิงที่ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ หรือโรงงานอุตสาหกรรมจะทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกายมนุษย์และสัตว์ถึงขั้นเป็นมะเร็งได้เลยนะ ถ้าสูดดมเข้าไปมากๆ ต่อไปนะครับเรามาดูแนวทางการแก้ปัญหาของมลพิษทางอากาศกันบ้างว่าเราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง อย่างแรกเลยนะครับ เราควรสร้างจิตสำนึกนะครับ โดยร่วมกันดูแลรักษาคุณภาพของอากาศ ไม่ให้เกิดมลพิษทางอากาศ เช่นการจุดเผาป่าเผาอ้อยอะไรประมาณนี้ 2. นะครับ การปรับเปลี่ยนวิธีกำจัดขยะหรือเศษอาหาร เช่นว่าจากการเผาเป็นวิธีอื่นๆที่ไม่ก่อให้เกิดควันพิษ เช่นการนำเศษอาหารไปทำปุ๋ยหมัก หรือว่าการแยกขยะอย่างเนี้ยมันก็สามารถลดมลพิษทางอากาศได้ ข้อ 3 นะครับ อันนี้คือการออกกฎหมายควบคุมอย่างเคร่งครัดต่อโรงงานอุตสาหกรรมในการปล่อยควันพิษออกสู่ชั้นบรรยากาศนั่นเอง ไม่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลซะทีเดียวนะครับ เพราะว่ากฎหมายเนี่ยเราสามารถเรียกร้องให้มันเกิดขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นกฎหมายท้องถิ่น หรือว่าอาจจะเป็นกฎหมายฉบับใหญ่ๆขึ้นเลยก็ได้นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อ 4 คือการปลูกต้นไม้ง่ายมากเลยนะข้อนี้ ปลูกต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้ช่วยกรองอากาศเสียทำให้อากาศมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ 5 การลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวหันมาใช้รถสาธารณะ หรือว่าการใช้รถ